ยังไม่ร้องเลยนะ น้องพอสอยู่ชั้นอะไรนะครับเรียนอยู่ชั้นอะไรนะ
มัธยมหนึ่งครับ
อ๋อมหนึ่งนะโรงเรียนอะไรลูกโรงเรียนอะไร
อ่า กรพิทักษ์ศึกษาครับ
อ๋อ ตรงไหนวะนั่นดิ เดี๋ยวผมเปิด จี พี เอส ดูร้องพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวจะถามว่าอันนี้ถ้าชนะไปเอาเงินรางวัลไปทำอะไรถ้าชนะ
ถ้าคุณชนะวันนี้ครับชวนเรียนเชิญท่านผู้ชมครับกับรายการไมค์ปลดหนี้ครับวันนี้ครับกับน้องพอสครับ ด้านหน้าเวทีครับ วันนี้น้องเด็กชายคนนี้นะครับจะมาร้องเพลงหาทุนการศึกษานะครับเพื่อจะเข้าสู่ม สอง ในโรงเรียนกองพิทักษ์ครับขอเสียงกำลังใจทุกท่านสามารถโหวตได้ที่ สี่ เจ็ด สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ครั้งละสามบาทเท่านั้นครับ ช่วงนี้ ครับ สี่ เจ็ด สอง สาม สี่ แปด ศูนย์เหมือนเดิมเบอร์บ้านผม <laughs> นะครับผมก็ท่านใดที่จะให้รางวัลน้องพอสนะครับเป็นทุนการศึกษาก็เลยจะได้ตรงนี้ครับกับผลงานเพลงชิงทุนวันนี้กับผลงานเพลง จากวันนี้จะมีเราเราเล่นไหนครับ
โอ้เพลงนี้นะครับขอให้ เพื่อนหลวงพี่ทุกคนนะครับ ขอให้น้องได้ร้องแทน เพื่อนของหลวงพี่หนึ่งนะครับเราและนาย ขอเสียงหน่อย
วันคืนที่เนิ่นนาน
ขอตบมือหน่อย
ที่ เราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนแม้วันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จะก้าวไกล ตลอดไป หากมีเรา จะมีนายร่วมทางไม่มีวันวัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนด้วยครับ เอาร้องได้ร้องเลย สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้ง กัน เรา มีนายรวมกันมีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้ง กัน หากที่เรา จะมี ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เอาตบมือให้น้องพอสหน่อยแล้ว เยี่ยมเลย โอ้โห นี่ สุดยอดเลยโอ้ ขึ้นมาแป๊บเดียวได้ครับตัวโยกอีก